โอ้โห โอ้โหโพสต์แล้วครับ เอฟ ซี ครับ โพสต์แล้วครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โหใหม่ชลวันโพสต์แล้ว โอ้โห ถ้าใช่นะ ปอบบานคงสะดุ้งเอ้านี่มันทนายให้ตั้มนี่หว่า นี่ครับใหม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์แล้ว เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับแล้วก็ได้มีการพบภาพ ท่านทนายพินิจนะครับนะ ถ้าใช่คนนี้นะ เอฟ ซี ครับ นะครับถ้าใช่คนนี้นะครับ ผมว่าใช่เพราะว่า ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ใกล้ ป้าเนี่ยบอกผมเองว่าเป็นทีมงานทนาย ทนายตั้ม นั่นดีครับ โอ้โห เอฟ ซี ครับ เรามาดูครับนะ โอ้โหพี่น้องครับ โพสต์แล้วครับไม่ชลวันโพสต์แล้วนะครับว่า โอ้โหพี่น้องครับ เป็นทนายที่ทำให้กับทนายตั้มนี่ว่า มันจุดใต้ตำตอแค่ไหน เอฟ ซี ทางด้านทนายพินิจนะครับ โอ้โหทนายฟาร์มสิทธา กล่าวว่าในชั้นนี้ ศาลมีคำฟังเห็นคดีอ๋อมันเป็นคดีที่ทำให้กับทนายตั้มโอ้โหนี่ครับไม่พ้นแล้วนะครับ โอ้ นะครับ ล่าสุดนะครับไม่ชลวันโพสต์แล้วเดี๋ยวเรามารอดูครับว่า ป้าบานจะมีอาการของขึ้นไหม นะครับป้าบานจะมีความรู้สึกยังไงนะครับเมื่อใหม่ชลวันมาโพสต์อย่างนี้ ป้าบานจะงับไหม หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ นะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ นะครับ แต่พิมพ์เข้าไป ใน นะครับ ทนาย พินิจ โอ้โห หืม ทนายมี โอ้ โอ้โห โอ้โห อือหือ อ๋อ ก็เป็น นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ มาชลวันนะครับ พูดแล้ว เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบ แบบอาย อะไร เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบ อ้ายขาหมู กับอียาน เมื่อเช้าอีดอกกระทือ เพิ่งเตือนอียานปั่น นะครับ เอออะไรเดี๋ยวแป๊บนะ เพิ่งเตือนอียานปั่นเสียมอ้ายขาหมู งับเตะ เข้าประตู จะปีใหม่แล้ว ก็ขอให้อ้ายขาหมูมัน พักบ้าง หาแต่คอนเทนต์ หาแต่คอนเทนต์เอาจริงวะ เออสิ เอองั้นกูพักบ้างอะปีใหม่แล้วอีนะอีบาร์ โรสตอรี่ <laughs> นะมึงให้กูพักบ้างเออยานเอ้ย เนี่ยมึงจะเอาไงต่อไปเมื่อเป็นทนายพินิจเนี่ยเฮ้ยทนายคนนี้เก่งนะสิครับนะลองไปไปลองไปดูโปรไฟล์ท่านนะ ลองเข้าไปในเฟซในเฟซบุ๊กนะลองไปดูโปรไฟล์ท่านพิมพ์ชื่อท่านนามสกุลท่านนะครับ นะครับแล้วก็เราเราก็มารอดูว่าทนายรัชพลนะครับจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะสิครับนะ อ่ะโทรมาแล้ว ป้า เอายังไงล่ะทีนี้ นะครับ <laughs> ไม่ไม่ชาละวันนี่หากิ้งเลยนะ ใส่อิโมจิข้ามเลยนะ แล้วถ้าทนายป้าเป็นทนายทนายพินิจเนี่ยท่านเนี้ย นะครับนะ ทุกคนก็รอดูว่า อ่า ป้าหลันเนี่ยป้าหลันเนี่ยจะมีอาการยังไงแต่ว่าผมว่าในมุมมองผมเองอ่ะผมไปดูโปรไฟล์ท่านแล้ว นะท่านก็โอเคอยู่นะท่านเป็นทนายทนายโอเคอยู่นะ อืม นะครับท่านเป็นทนายโอเคอยู่ นะครับทุกคน ท่านเป็นทนายโอเคอยู่ นะ อืม ผมคุ้นหน้าท่านว่ะ นะสิคุ้นหน้าท่านมากเลยอ่ะ คุ้นหน้าท่านมากเลยนะ นะครับแต่ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมั่วเปล่า นะเอาเป็นว่านะครับนะก็รอดูข้อมูลอีกทีนึงว่าใช้ท่านพินิจคนนี้ไหมแต่ส่วนตัวผมเองอะผมมองว่าเป็นคนนี้แหละนะครับผมมองนะ เออถ้าเป็นท่านนะโอ้จะดีมากเลยอะ เอฟ ซี เราคิดดูนะ ถ้าเป็นท่านเนี่ย นะครับถ้าเป็นท่านมันจะดีมากเลยอ่ะ อืมเพราะว่าเราก็เออ ถ้าไม่ดีอ่ะทนายตั้มคงไม่เอาเป็นทนายให้หรอกจริงป่ะ อืม ต้องไหมครับ อืม ถ้าไม่ดีอ่ะ นะครับทนายตั้มคงไม่เอาเป็นทนายให้หรอก นะครับเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่า ทนายเนี้ยโอเค นะครับทนายโอเคอยู่ผมเชื่ออย่างนั้นนะทุกคน ส่วน เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้แต่ไม่เขาก็เว้นวรรคอยู่นะว่าถ้าใช่ ถ้าไม่ไม่เขาเว้นวรรคอยู่นะว่าถ้าใช่ถ้าใช่ นะครับ อืม ถ้าใช่ นะครับ อืม ถ้าใช่ถ้าใช่ อะไรอย่างเงี้ยแต่มุมมองของผมเองอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะผมว่าใช่ ก็ ครับเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับพินิจนะครับถ้าใช่ท่านจริงๆก็ขอนะครับส่งกำลังใจให้ท่านนะครับนะ อ้าวผมรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย นะครับ อืมรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย นะครับซึ่ง เป็นทนายคนนี้ทนายท่านท่านนี้นะครับนะผมโคตรสบายใจอะนะครับท่านเป็นทนายที่โอเคอยู่นะ ลองไปดูประวัติท่านให้ดีๆนะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวใหม่ชลวันก็คงจะเอามาลงให้เห็น ให้เราได้เห็นกัน นะครับ เออ นะครับถ้าถ้าใหม่ชลวันเอามาลงให้เห็นนะ โอ้โหนะครับนะ นั้นก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทนายพินิจด้วย เป็นกำลังใจให้กับ ป้ากับลุงด้วยนะครับทุกคนนะ สู้ไปครับสู้ไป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  เราต้องสู้ เราต้องสู้ นะครับเราต้องสู้ เราต้องสู้ นะสิครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับผม